เททองหล่อพระในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลามาทุกขณะนะครับสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
จังหวัดสระแก้ว วัด แม่ย่าซอม
บรรดาท่านสาธุชนคนใจบุญทั้งหลายนะ บรรดาพ่อค้าแม่ขายทุกท่านท่านใดที่มีจิตใจศรัทธาที่จะมาร่วมเป็นเจ้าภาพเทเงินเททองหล่อพระก็ขอเรียนเชิญทางด้านนี้นะ ประตูบุญได้เปิดแล้ว เพราะอานิสงส์อานิสงส์ในการเททองหล่อพระนี่จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีอายุยืนนะจะเป็นผู้ที่มีอายุยืนนะ ชื่อนามสกุลของเราจะอยู่ที่องค์พระไปถึง ห้าพัน ปีตามที่พระพุทธทำนาย ว่าศาสนาของเราจะดำรงได้อยู่ ห้าพัน ปี พอ สองพันห้าร้อย ปีมาแล้วในศาสนาจะค่อยๆเสื่อมลงไปก็จะเป็นยุคของเทพนะ เป็นยุคของเทวดาจะมาต้องมาช่วยดูแลพุทธศาสนา ทีนี้เทพท่านไม่มีรูปมีแต่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ ก็ได้มานิมิตตังท่านพระครูสังฆราชนำชัย ได้สร้างองค์เทพนะให้เราได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจเป็นที่กราบไหว้สักการะบูชานะโลกแรกก็เป็นองค์เสด็จแม่ย่าซอมนะ
เออ โอเค
พอองค์เป็นองค์เสด็จแม่ย่าซอมก็จะก็จะสร้างพระนะจะสร้างพระหลวงพ่อพุทธมหาเศรษฐีหลวงพ่อพุทธเศรษฐีนวโกฏนะเมื่อสมัยก่อนจะมีการเททองหล่อพระทุกปี เททองหล่อพระพุทธชินราชเททองหล่อพระหลวงพ่อพุทธโสธรเททองหล่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะ อ่าท่านก็จะมาสร้างบารมีนะแม่ยาซอมก็จะมาสร้างบารมีจ้ะ แต่ก็ขออนุโมทนาสาธุ เอาประกาศประกาศโชเฟอร์ คนงามน้ำใจดีนะที่ลานจอดรถนะ รถของท่านจอดไม่ถูกตำแหน่งเพราะว่าเราจะต้องมีการวงเวียนนะการเข้าทีนี้ออกทางนู้นก็มีเจ้าหน้าที่นะ มีเจ้าหน้าที่นะ มีเจ้าหน้าที่จราจร จากอะไรเอ่ย รถที่จอดอยู่หมายเลขทะเบียนอะไรของใครนะ บอใบไม้นอหนู สามแปดแปดสามสระแก้ว บอใบไม้ยอยักษ์ เจ็ดเก้าห้าศูนย์ชัยภูมินะขอประกาศโชเฟอร์คนงามน้ำใจดีนะ ตอนนี้ใครยังไม่ช่วยขยับนิดนึงนะขยับนิดนึงนะครับเพื่อ จะได้ทำ ทางวนเวียนพอดีเพราะว่ารถของท่านจอดอยู่ตรงทางโค้งพอดีนะ ถ้าเกิดรถไปเบียดเข้าอะไรเข้าเดี๋ยวทางวัดของเราจะไม่รับผิดชอบนะ เพราะจะมีหน่วยแผนกจราจรนะที่ได้มาจัดความเรียบร้อย ได้มาจัดสถานที่ในการจอดรถขอความร่วมมือนิดนะฮะเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนบใบไม้นอนหนู สามแปดแปดสามจังหวัดสระแก้ว และก็บใบไม้ยอยักษ์เจ็ดเก้าห้าศูนย์ชัยภูมินะครับ เดี๋ยวไปที่รถด่วนเลยช่วยขยับนิดนึงขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะแทนเจ้าหน้าที่ที่ได้มาแจ้งให้กับพิธีกรฝ่ายประชาสัมพันธ์ประกาศเรียกให้ท่านได้รับทราบนะ
ได้บ่ป๋า
เดี๋ยวขอวางมือแวบนะวางมือแวบหนึ่งไปช่วยจัดนะไปช่วยขยับรถให้หน่อยนะครับขอขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ครับผม แล้วก็สำหรับบรรดาพ่อค้าแม่ขายที่มียานพาหนะมานะนะเมื่อเรานำสิ่งของเราลงเรียบร้อยแล้วก็ นำรถของท่านไปจอดที่ลานจอดรถด้วยนะครับนะขอความร่วมมือเพราะว่า